ประสบการณ์จากพระธุดงค์ วิชาขี่เสือ วิชาขี่เสือนี้เป็นวิชาไสยศาสตร์อันหนึ่ง เขาร่ายมนต์เรียกเสือมา เสือก็มาจริงๆ อย่างที่พวกเขาขี่เสือ มีนะ นี่ละไสยศาสตร์ขี่เสือได้นะ ขี่เสือป่านี่ขี่เสือได้ ที่บ้านหนองแวงนี่ก็มีคนหนึ่ง เราเกิดมาไม่ทันผู้เฒ่าตายเสียก่อน เขาเรียกพรานป้อ คนเตี้ยเตี้ยขี่เสือมาเรื่อย ไปในป่า พอไปเหนื่อยๆแล้วขี่เสือออกมา เขามีวิชาจับเสือขี่ อันนี้ก็มีคนหนึ่งอยู่ทางบ้านไม้ อำเภอบ้านไม้ หรืออำเภอบ้านม่วง มีเสือดงใหญ่ คนนี้ก็ขี่เสือได้ ไปเรียนวิชามาจากฝั่งลาว ไปเรียนกับพวกโซ่ พวกคา เขาเรียนวิชาขี่เสือ ว่าไปด้วยกันห้าคน ครูนำหน้าไป พอไปตั้งทัพลงตรงนี้ปั๊บ เขาก็ร่ายมนต์เรียกเสือมา เสือตัวไหนอยู่ใกล้ มันก็มา มาก็มานอนอยู่ตามนี้ เสือ เสือโคร่งนะ คนร่ายมนต์ทีนี้เสือก็มา ลูกศิษย์นี้ต่างก็พากันกลัวจนตัวสั่นแหละ อาจารย์เป็นคนไล่เสือมา ทีนี้พอมันมาแล้ว ก็สั่งคนนั้นไปขี่เสือมานี่ คือมันมานอนอยู่ตามอย่างนี้ ให้ขี่เสือตัวนั้นเข้ามาหาครูนี่ ครูนั่งอยู่นี่ ทดลองในขั้นนี้ก่อนนะ ทดลองเป็นขั้นๆ จนกระทั่งใจกล้าหาญ เชื่อวิชาตัวนี้แล้ว ทีนี้ก็ปล่อย อันนี้ก็สั่งคนนี้ให้ไปขี่เสือ ไม่ยอมไป กลัวเสือกินหัวมัน อาจารย์ไล่ไม่ยอมไป เสือก็นอนดาดาดอยู่ มันดงเสือนี่นะ ตัวไหนอยู่ใกล้ก็มาก่อน ตัวไหนอยู่ไกลก็มา บางทีจนคนจะเลิกแล้ว ค่อยมาถึงก็มี ทีนี้พอถึงคนที่ห้านี้ ตัดสินใจเลย ตายก็ตาย ถ้าครูไม่เก่งจริง จะเรียกเสือมาไม่ได้ เอากันตรงนั้นตัดสิน ถ้าครูไม่เก่งจริง แล้วเรียกเสือมาไม่ได้ ครูต้องเก่ง นี่ครูเป็นคนบอกเอง ให้เราไปขี่เสือมาหาครูนี้ จะเป็นอะไรไป เอา ตายก็ยอมตาย ไปก้าวขาจะไม่ออกมันแข็งไปหมดว่างั้น เอาเอาไปบังคับให้ไปไปขี่เสือมาหาครู พอขี่ตัวนี้มาแล้วไปไปขี่เสือมาอีก ขี่ตัวนี้มานอนอยู่นี่นอนอยู่หน้าคนนี่ล่ะไสยศาสตร์เขาเก่งไหม ก็ขี่ตัวนั้นมาตัวนี้มากล้าหาญละ นี่เป็นครั้งหนึ่งแล้วนะทดลองพักแรก พักที่สองครูนั่งอยู่ที่นี่ให้ลูกศิษย์ไปนั่งอยู่โน่นห่างๆจากครูไป ให้ลูกศิษย์เป็นคนร่ายมนต์เรียกเสือมา มาหาแล้วก็ขี่เสือมาหาครู เขาทำหลายพักนะเขาทดลอง คือทีแรกเรียกมาหาครูเสียก่อน ให้ลูกศิษย์คนนี้ไปขี่เสือเข้ามาหาครูไปขี่เสือตัวนั้นเข้ามา จากนั้นก็ให้ลูกศิษย์นี่ไปอยู่นอกๆโน่นไกลๆแล้วก็ไปไร่มนต์เรียกเสือมา แล้วขี่เสือมาหาครู ทีนี้พอชำนาญแล้วถามลูกศิษย์ว่า แน่ใจแล้วไม่กลัวแล้วก็ปล่อยละ อีตาคนนี้แกขี่เสือคนบ้านไม้นี่เขาเห็นกันหมดทั้งบ้านปฏิเสธได้ยังไงทีนี้ จึงรู้ว่าเสือสติมันดีรู้กันตามนี้ว่างั้นแกขี่เสือไปนี่ไปตามด่านในดง คนมาทางโน้นเสือมันดิ้นแล้วทางนี้ คนมาไม่ใช่คนธรรมดา คนธรรมดาก็เป็นอย่างหนึ่งพูดกันจอแจมา แต่นายพรานมานั่นสิ นายพรานเขาไม่ได้จอแจนี่เขามาจ้อเลยหายิงเนื้อล่าเนื้อ นายพรานก็รู้ พอนายพรานมาข้างหน้าโน้นทางนี้ดิ้นแล้วจะออกจากทางพอเห็นท่าไม่ดีก็ปล่อยปล่อยก็วิ่งเลยเข้าป่าปั๊บสักเดี๋ยวนายพรานก็มา คือสติมันดีอย่างนั้นนะว่างั้นรู้ได้เร็วมาก ไอ้ที่จะไปเจอกันจริงๆไม่ได้เจอง่ายๆแหละมันดุกดิกดุกดิกแล้วพอจวนเท่าไรมันดิ้นจะไปพอปล่อยปั๊บนี่วิ่งเลยเข้าป่าสักเดี๋ยวนายพรานก็มา บางทีเวลานอนกลางคืนเหมือนกับว่าเอาเสือเป็นหมาเจ้าของนอนอยู่กลางคืนพอตื่นขึ้นมานี้เสือมานอนอยู่ด้วยแล้วมานอนอยู่กับคนมันไม่กลัวคนเพราะเป็นครูเขานี่ครูเสือนี่ละเรียกไสยศาสตร์ คนนี้ก็ขี่เสือเก่งคนนี้ก็เหมือนกันขี่เสืออยู่บ้านแวงบ้านธรรมลีอยู่นี่แหละผาแดงเขาเรียกพรานป้อคนเตี้ยๆขี่เสือมาเรื่อยคนเจอเรื่อยครูเขามีนะ ถ้าผู้ขี่เสือไปไม่ให้เจอคน ถ้าเจอคน เสือมันจะตะปบเจ้าของโฮกทีเดียว ตะปบเจ้าของแล้วก็วิ่งหนีเลย เจ็บ เสือมันตะปบเจ็บ เลยต้องไปลับๆ เงียบๆ พอจะมีคนต้องปล่อยเสือไป เสือมันบอกก่อนแหละ เสือสติมันดี มันบอกก่อนเลย ที่จะไปเจอคนธรรมดานี้ ไม่เคยมีแม้นายพรานก็ตาม เขาไปอย่างด้อมด้อมมองมอง นายพรานเขาไปนี้ เขาไปด้อมด้อมมองมองหายิงสัตว์ แม้อย่างนั้น เสือมันก็รู้จนได้ หากมันทำท่าดิ้นไปดิ้นมา แสดงว่านี่มีคนมาแล้วข้างหน้า พอปล่อยนี่มันวิ่งเข้าป่าปั๊บ สักเดี๋ยวก็เจอคนมา นี่เขาเรียกไสยศาสตร์ เพราะสิ่งเหล่านี้มีอยู่ทั่วโลกดินแดน ใครเสาะแสวงหายังไงก็เจออย่างนั้น เพราะของมีอยู่ด้วยกัน พวกผีพวกอะไรอะไร จิตวิญญาณอะไรมันเข้าสิง วิชานี่มีวิญญาณอยู่ในนั้นในหลักวิชา อย่างพวกที่เขาทำคนก็เหมือนกัน นั่นแหละ พวกนี้ทางเขมรมีมากนะ เขมรมีมากวิชาอย่างนี้ พวกโซ่พวกขามีมาก อยู่ฝั่งลาวไปทางโน้น แต่ก่อนเขาใช้วิชาอันนี้ทำคนให้ตายก็ได้ ทำคนให้รักกัน เขาเรียกทำเสน่ห์อะไรอย่างนั้นก็ได้ ทำคนให้ตายเลยก็ได้ ทำได้ทุกแบบวิชาพวกนี้ นี่เขาเรียกไสยศาสตร์ ถ้ามีผู้เรียนผู้รักษาอยู่ สิ่งเหล่านี้ก็มีปรากฏอยู่ ถ้าไม่มีผู้เรียน ไม่มีผู้รักษา มีก็เหมือนไม่มี เพราะใครไม่ได้สัมผัสมัน ถ้ามีวิชา วิชานั่นแหละไปเกี่ยวโยงกันกับสิ่งเหล่านี้ มาอยู่กับเจ้าของ เรื่องเล่าประสบการณ์จากพระธุดงค์